ทีนี้ถามนะว่าว่าวิธีการที่จะปั้นคนขึ้นมาสักคนหนึ่งให้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงต่างเอ่อสมัยก่อนกับสมัยนี้มันมันต่างกันไหมพี่
ครับ ฮะ ก็ไม่ต่างกันนะของพี่ก็จะเป็นสูตรสำเร็จตะเป๊ะเลยของพี่มันเป็นเป็นอ่ะหนึ่งอ่ะผู้ชายก็ร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปผู้หญิงร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้แล้วก็ต้องดูแบบอ่าหนังหน้าดูอย่างผู้ชายพี่ดูทั้งเกงในเลย
อ่า อืมเพราะ
เออเกงใน
ต้องดูด้วยเหรอคะ
อะไรพี่
อ้าวมันเป็นบ่งบอกได้คุณไปถอดเสื้อผ้าถ่ายรูปเป็นเกงในเป็นตะขาบตะข่วยเป็นไอ้อะไรอะเป็นรูเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ก็โดนเมาส์ได้อีช่างแต่งหน้า
ครับ อ๋อไม่ได้
makeup ก็เมาส์โอ้โหดูเด็กคุณอุ๊บใส่กางเกงในย้วยพวยมาเลยไม่ได้มันเป็นหน้าเป็นตาเราต้องดูชั้นในเลยว่าต้องสีขาวสีดำนะ
ครับ
ผู้หญิงก็ต้องดูอ่าเป็นยังไงข้างนงข้างในเป็นยังไงด้วย
โอ้โหเอาถึงขนาดนั้นเลย
ถ้าถึงขนาดนั้น
ต้องดูหมดเลย
ไอ้อย่างนางงามเขาจับแก้ผ้าเลยพี่เลี้ยงคือพี่เลี้ยงก็เป็นเพศเดียวกันเขาไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
จริงเหรอพี่
พี่เลี้ยงเขาให้แก้ผ้าอย่างนางงามนะเขาให้แก้ผ้าแล้วเดินให้ดูเลย อ่าตรง
ทุกรุ่นทุกคน
เออตรงไหนมันแฟบตรงไหนมันเล็กมันก็ต้องไปเติมไปนั่นตรงไหนมันแพมมันก็ต้องไปโกน
อืม
มันเป็นเรื่องปกติซึ่งซึ่งเราแต่ผู้ชายพี่ไม่ได้ดูขนาดนั้นของพี่
ต้องทำใช่
ฮะ
ไม่ได้ดูขนาดนั้นไม่ได้เราก็อ่ะโอเค วางระบบให้เขาว่าอ่ะต้องประมาณนี้นะให้ดูดีข้างในและภายนอกนะ
ครับ
แล้วก็คุยเรื่องงานการทำงานถ่ายรูปพาคุยกับน้องว่าอยากเป็นอะไรแล้วเราก็จะเทรนอยาก
ค่ะ
อืม
ร้องเพลงเราก็จะพาไปร้องร้องเพลงอยากเดินแบบก็พี่ก็จะสอน
ครับ
ค่ะ
คือสอนให้เรียนรู้แล้วก็เสร็จแล้วพอเก่งเขาก็ส่งเข้าค่ายเข้าช่องอะไรไป
ก็ถือว่าหมดหน้าที่
ฮะก็ยังดูแลบางคนก็ยังดูแลบางคนก็ไปแล้วไปรับไม่กลับกูกลับมาเลยหายไปเลย
ตรงนี้พี่พี่รู้สึกแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างเวลาเขาเอ้ย
ใช่
เออพอพอเห็นทีวีมันออกทีวีเราก็เปลี่ยนช่องเลยไม่อยากดูมัน
ไปแล้วก็ไปเลยอย่างงี้ เออ
ก็มีบางคนซึ่งแต่คนดีก็มี
ครับ
อย่างคนที่นึกถึงเราก็มีเราถือว่าเพราะพี่ไม่ได้เซ็นสัญญาพี่
ใช
อืม
ทำด้วยใจเออ
่
เดี๋ยวนี้ยี่สิบ
อ้ำเคยดูแลอ้ำด้วยนะคะ
อ่าพี่เป็น
อ่า
ทุกคนจะคิดว่าเป็นพี่เอแต่จริงๆแล้วใช่เป็นคนแรก
คนแรกที่ดูแลอ่าพี่คนแรกอ่ะอ่ะมาที่ที่พี่ปั้นก็มีอ้ำพัชราภาเออิสริยาเข็มรุจีลาโอภากีรา
ครับ อืม
เวฟสาลินทีนสลาวุธฟิลกิติศักดิ์เวไทเทเนียม
ค่ะ
ครับ
โอ้เยอะมาก
ครับ
ปัจจุบันก็มีเพชรกิจซึ่งสมัยก่อนก็จะอยู่ด้วยใจจะไม่มีการเซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้มันด้วยใจพี่ว่ามันรู้สึกว่าเราอยู่กันแบบ
ฮะ
family ครอบครัวดีกว่าสบายใจ
เสียดายไหมคะรู้สึกเสียดายไหมคะที่เราสูญเสียอ้ำไปเพราะว่าตอนนี้อ้ำเขาแหมรายได้เป็นร้อยล้านเลยนะคะ
ไม่นะเราเรา อืมอืมใช่ใช่คนปลุกปั้นคนมาดูที่หลังก็ร่ำรวยพี่ว่าถือว่าพี่ได้ความความภาคภูมิใจมันเป็นการันตีแล้วก็ทุกคนสื่อทุกคนก็จะรู้ว่าพี่อุ๊บเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้อ้ำพัชราภามาถึงวันนี้เอ๊ะหนูก็เคยประกบปากกับอ้ำใช่ไหม
ครับ ก็ในหนังครับ
รู้สึกยังไงคะพี่พุทธคะ
เฉยๆครับ
ไม่ได้ข่าวว่า
มันก็เป็นงานเป็นงาน
นี่มันมีคนอ้ำเมาว่าพระเอกคนหนึ่งพยายามจะใช้ใช้ลิ้นสอดใส่เข้าไปในลิ้นในปากในในในกระเพาะกระเพาะปากของนางไม่รู้ใครพระเอกอีกคนนึงไม่รู้ใครอ้ำไม่บอกชื่อไม่ไม่เอ่ย
ใครคะ ไม่เอ่ยด้วย
เรื่องเรื่องเฟกอะที่ดีโอเล่นด้วย อ้ำเล่าให้ฟังว่าเขาเขาพยายามเอาลิ้นสอดใส่ดุนเข้าไปในปากหนูอะหนูก็แบบ
พี่มันมากเลยใช่ไหมพูดพี่พุทธ
เอ๊ะจำไม่ได้เหมือนกันใช่เราหรือเปล่าก็ไม่รู้กันทั้งสามคน
เป็นเรื่องการแสดง
อ่า
อ่าใช
เรื่องการ
่
แล้วแล้วแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันมีนักแสดงที่เคยเอ่อพี่เคยดูแลเนี่ยเขาย้อนกลับมาเจอพี่บ้างไหมเอ่ยชื่อได้นะฮะถ้าเกิด
แสดง ครับ อ่าก็ ก็ก็เป็นบางคนฮะอย่าง
ใช่
นี่ฮะ
ปีใหม่ก็จะมีริบสุพจน์ก็จะพาเมียพาลูกมาไหว้
อ่า
ฟิลกิติศักดิ์ก็รุ่นเดียวกับหนูก็เป็นผู้กำกับทีวีซีนนะฮะ
ครับ
เว เบก็ไม่ค่อยได้เจอเวไทเทเนียมก็เบนเป็นบางคนเอ๊ะก็เป็นผู้จัดนะละคร
ครับ
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราถือว่าเราได้ร่วมงานกันก็พี่ถือว่าพี่ได้มีส่วนทำให้เขามีชื่อเสียง
อืม
จากเด็กที่ไม่มีอะไรมีชื่อเสียงมีเงินทองมีอนาคตที่สมบูรณ์เราก็รู้สึก happy มีความสุขมันเหมือนทำได้บุญน่ะเราก็ไม่ต้องอับเราก็เงินทองไหลมาโอ้โหมันมันมีความสุขกับตรงเนี้ยในการบันเทิงเป็นอะไรที่พี่พี่บอกว่าพี่จะทำจนจนตายไปเลยตอนนี้หกสิบกับหกสิบแล้ว
ฮะ ครับ
พี่ก็ยังมีความสุขกับการที่ทำงานในการที่เราทำงานตรงนี้จะเป็นนักปั้นเป็นโมเดลลิ่งไงก็ต้องมีจรรยาบรรณถ้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณไม่มีจรรยาบรรณคุณก็ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จก็อยู่แค่นั้นแล้วคนจะไม่นับถือคุณครับ
ค่ะ
ครับแล้วแล้วเอ่ออีกมุมหนึ่งเวลาดาราเหล่านี้เขามีชื่อเสียงแล้วเขามีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างฮะหมายถึงนิสัยหรือว่าการวางตัวอะไรต่างๆที่เราเคยเจอ
ครับ ครับ คือ วงการบันเทิงที่เขาพูดกันนะคนเข้ามาแล้วจะเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
เออใช่ไหม
อันนี้เคยเคยเจอค่ะใช่
ซึ่ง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  ร้อยคนเนี่ยอาจจะแบบพี่ว่ามันมีส่วนน้อยที่จะเหมือนเดิมอาจจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่มันจะมีความเหลิงมีความรู้สึกว่าสักพักหนึ่งพอเขารู้เขาอะไรสักพักหนึ่งเขาบอกเออโอเคมัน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 มากไปแล้วเขาจะกลับมามันมันทุกคนก็จะมีความเหลิงอะไรตัวเองพี่ว่าพี่ก็สอนน้องทุกคนว่าตรง
ครับ
ใช่
นี้มันเป็นอ่าวัฏจักรคุณดังได้คุณขดับได้คุณอย่าไปติดอะไรกับตรงนั้นคุณเข้ามาคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและที่สำคัญคือเขาสอนว่าเรียนหนังสือนะให้จบไปแล้วก็เรียนไปทำงานไปตรงนี้อย่าไปติดอะไรกับมันดังได้ดับได้วัฏจักรไม่มีใครค้ำฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะดังและ
อืม
ตรงนี้
ลืมตัวใช่ไหมคะใช่
เออใช่อืม
และดาราที่คบกับไฮโซอะค่ะตอนนี้มันมีมันคือตาม
อืม
พี่ว่ามันมันมันเป็นกระแสมันเป็นแฟชั่นสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้มันพึ่งกันนะเพราะว่าไฮโซก็จะมาพึ่งไม่รู้ใครหลอกใครวะผลสุดท้าย
ระดับ วงการเป็นนักแสดงนะเนอะ ใช่
อ้าวอย่าทำไมอย่างนั้นล่ะ
ใช่จริงเนาะ
จริงๆพี่ว่ามัน fake มันมันมันต่างคนต่างสวมหน้ากากเห็นไหมกี่คู่แล้วที่มันไปรอดที่มันไปรอดมีกี่คู่แล้วคือไฮโซก็ต้องการพึ่งดาราเพื่อมา
ล่ะ เออ
up เพื่อมา present ตัวเองให้มีชื่อเสียงเดี๋ยวนี้เป็นการตลาดที่เราไม่ต้องลงทุนอะไร
ทำไมไฮโซถึงต้องอยากมีชื่อเสียงด้วยผมไม่เข้าใจอะ
อ่ะต่อยอดได้
เป็นการตการการตลาดหรือเปล่าคะ
คุณทำคุณทำกิจการอะไรอ่ะใช่ไหมอย่างพี่อุ๊บเป็นนักปั้นพี่ก็ต้อง
ใช่
โปรโมตตัวเอง
อืม
เพื่อให้ชื่อเสียงพี่คงกระพันถ้ามันมีผลต่องานอย่างไฮโซเขาต้อง present ตัวเองเขามีกิจการอะไรเขาก็จะได้ต่อยอดแล้วได้ยิ่งดารามาเป็นแฟนมันก็ไปไหนนักข่าวก็จะมาตามไม่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวนี้ออกทีวีเป็นแสนเป็นล้านหนึ่งนาทีเดียวเออได้พี่ได้ออกสามนาทีช่องมากสีพี่ก็สบายแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ๋อจริงจริง
แล้ว ดาราพึ่งไฮโซเพราะว่าหวังตกข้าวสารด้วยเพราะว่าการเป็นดาราก็ไม่จีรังยั่งยืนได้ผัวดีไปสมมติรวยด้วยสบายไปทั้งชาติ
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> แล้วหนู
ดูดูเหมือนแบบว่าโอกาสมันเปิดให้เฉพาะ
เออ
อืม
ใช่แล้วสัง
แต่ดาราหญิงนะดาราชายไม่เห็นมีเลย
มี มี
มีแต่มัน
มีเห
คบกับไฮ
น้อย
รอ
โซมีเยอะแยะ
อุ้ยก็มีพอแท่ง
จริงเหรอ
พอแท่งอ้อยทองอะไรก็เลิกลากันไปแล้วมีคนนะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋ออ้อยทองเออเออใช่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 
พอเก้านิ้วอะพอเก้านิ้วอะ <laughs> ก็มีคือแต่มันจะส่วนน้อยก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่เป็นข่าวคึกโครมอะไรเพราะว่าผู้หญิงพี่ว่าอ่ะมันจะเป็นผู้หญิงที่มันจะเป็นเทรนด์ฮิตมากกว่าเพราะว่านักข่าวจะชอบตามว่าผู้หญิงมันเป็นเพศที่สวยงามมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนใช่ไหมมันก็สามารถเล่นข่าวได้เยอะกว่าส่วนชาย
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
<laughs> ส่วน <laughs> แบบเพศชายหัวเราะอะไรหนูคิดอะไร
เปล่าค่ะไม่ได้หนู innocent มาก
นี่คิดแองจี้คิดแอบคิดแน่เลยพอพี่พูดว่าส่วนชายส่วนนู้นส่วนโค้งส่วนอะไรหนูคิด
ไม่ไม่พุงปะคะโคงอะ
<laughs>
โอ้ยเอาละมาเข้าคำถามต่อไปเลยดีกว่า มีดาราคนไหนบ้าง
ตามไม่ทันตามไม่ทันครับ
ให้พี่อุ๊บช่วยยกตัวอย่างมีดาราคนไหนบ้างที่เขาเอ่อคบหากันแต่งงานมีลูกมีเต้าอะไรกับไฮโซแล้ว
ว่า นุ่น
แล้วก็ดูแล้วไปได้ดีฮะ มีใครบ้างอ่านู่นแน่นอน
นุ่นนุ่นน่ะ นุ่นก็ยังก็ยังง่องแง่งง่องแง่งเหมือนกันแหละ <laughs> ใช่ไหมน่าจะรู้
เอาเหรอ
แล้วเป้ยล่ะคะ
ไม่รู้ไม่รู้
เป้ยก็โอเคนะพี่ว่าตรงนี้มันก็โอเคก็อย่างตั๊กบงกชก็โอเคแต่โอ้แต่ตั๊กเขาก็ชีวิตเขาก็โอเคนะเพราะว่าตั๊ก
อืม สบายเลย
ตั๊กเขาเป็นคนที่รักแม่เขาไอ้เต็มที่แล้วก็ดูผัวเขาว่ารักเขามากนะตรงนี้เออพี่ใช้คำไทยไปผัวไม่หยาบนะ
ครับ ครับ ไม่หยาบหรอกฮะ
ไม่อยากใช่ไหมคะ
อืมผัว
โอเค
<laughs> ก็ดูมันหลายๆคู่พี่ว่าก็ภาวนาให้รอดตลอดฝั่งกันเพราะไม่อยากให้มาเตียงหักเตียงแตกแยกทางกันไปมันก็รู้สึกจะไม่ดีและแย่มากๆเพราะว่าแต่ละคนก็หวังที่พึ่งสุดท้ายก็
ครับ
happy กับครอบครัวที่มีความสุขนะครับ
ครับ
ก็หลายๆคู่ตอนนี้จับตาดูน้องอ้ำอยู่ชมพู่อะไรประมาณนี้ก็หลายคู่ก็ก็อยาก
อืม อ้ามีข่าวอยู่ว่าตอนนี้ระหองระแหงกัน
อืมก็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 นิดนะเป็นธรรมดานะตามแบบอ้ำก็จะสี่สิบแล้วหนูนะ
นะครับ อืม
ก็
จะสี่สิบแล้วเหรอคะอ้ำอ่ะ
ก็จะเริ่มเป็นสาวใหญ่สาวใหญ่มันก็อารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดไหม
อ๋อใช่
มันก็จะมีหงุดหงิดงุ่นง่านมั่งใช่ไหมฟุ้งซ่านมั่ง
ใช่ใช่อันนี้ไม่รู้ค่ะหนูยังไม่ถึง
แล้วในคำ แล้วในคำแล้วพี่แล้วพี่มีความเห็นยังไงกับคำว่าของเล่นไฮโซครับ
อืมมันก็ไม่ดีมันตลกมันดูแล้วมันดูแบบเหมือน เป็นตุ๊กตาอะไรมันเหมือนเป็น เป็นคำที่ว่าพี่ดูไม่ค่อยดีนะของเล่นไฮ
ไม่ดีเลย
ครับ
โซมันเหมือนแบบไม่จริงใจมันโกหกมันหลอกลวงมันมีความรู้สึกว่าเออ แป๊บเดียวอ่ะเออนะของเล่นไฮโซ
ครับ
อืมถ้าจะเป็นของเล่นไฮโซมันดูไม่ดีคำนี้ไม่น่าจะใช้แล้วมันก็มันก็จะบ่งบอกถึงว่าชายคนนั้นน่ะ
อืม
ไม่จริงจังกับนางเอกคนนี้
ครับ
และผลสุดท้ายก็ต้องแยกทางในที่สุดมันก็ต้องไปในที่สุด
ต้องแยกกัน
แต่เหมือนดาราบางคนเขาก็ชอบหรือเปล่าพี่
ใช่ไหม เนี่ย อืมก็เป็นข่าวด้วยอย่างน้อยก็ได้
มันเป็นแค่เป็นข่าวเนอะเป็นกระแสอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ตอนที่คบกัน
ก็ดังดี
ไฮโซเขาก็ support อยู่แล้วอะ ก็มีเหมือนกันที่มาแฉมาแบ่งสมบัติกันมาแยกกันมาขายของสมบัติทิ้งกันก็มีบ้างเป็นธรรมดานะให้มันมีกระแสเพราะว่าข่าวอย่างเงี้ยนักข่าวชอบคนก็ชอบเสพ
อ่า ครับ
คนชอบอ่านด้วยอ่านแล้วมันอุ้ยลุ้นกันอุ้ยอ่านแล้วอุ้ยสนุกสนานลุ้นตื่นเต้นโอ้ตายกันแล้วหนูไม่ค่อยไฮโซทุกคนล่ะ
<laughs>
<laughs> มีไหมมีไหมเออ
มี
เหรอได้ได้ได้พูดมาเลย
คบไปแล้วแล้วไม่เอาแล้ว
ทำไมเขาไม่เอาหนูหรือหนูไม่เอาเขา
นู่นเขาเป็น
<laughs> หนูไม่เอาเขา
เขาเป็นไฮ
เหรอ
เลย
โซทะเลทรายไอ้คน
อ๋อ
อ๋อเออ
ปัจจุบัน
ไม่
อยู่ทะเลทรายขี่อูฐฮะ
คบ
เหรอเหรออ่ะ
ไปอยู่กับทราย
นี่
เหรอเออ
ขี่อูฐมาขอแน่ฮะ เดี๋ยวขันหมากมาคราวนี้
เหรอ
import อูฐมาเลยดูไป
ได้ได้ได้ เอาเอาเมากันเองแล้ว
นี่ครับใกล้แล้วใกล้แต่งงานแล้วเดี๋ยวแต่งงานเขาก็ส่งออกแล้วฮะ
เห
ผมก็
อิน
รอ
ทำคนเดียวเหมือนเดิมรายการนี้
export ไปเลยใช่ไหม
เออ เปลี่ยนพิธีกรมานี่เป็นรอบที่สองแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็
ครับ ครับ
คนไปเมืองนอกกันหมด
ก็ขอขอให้มั่นคงกับคู่นี้นะครับเพราะว่าที่มารายการนี้เขาเป็นน้องคู่นี้พอบอกลีโอพุทธกับแองจี้เลยมาเลยจริงๆวันนี้มีสี่รายการนะ
ครับ โอ้ย นะฮะ
เออ ก็เลยขอมารายการนี้ใกล้บ้านด้วย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ดีดี
แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ได้รู้แง่มุมต่างๆนะครับในวงการบันเทิง
ครับ อืมเอาอะไรอีกไหมล่ะอยากจะอะไรอีกไหม
อยากรู้อยากรู้
อยากอยากรู้ที่ก็อยากรู้นะคะว่าทำไมตอนนี้มันมีวิชาชีพเนี่ยเยอะ
อ่าหนูถามมาสิ เออเพราะว่าอ่ะ
เป็นเพราะอะไรอะคะถึงได้แบบมันง่ายมากเลยเหรอคะ
อืมจริงๆไอ้ที่ถูกหลอกมันมีมานานแล้วอีพวกถูกหลอกดูหนังหน้าเดี๋ยวพิจารณาหลังหน้าตัวเองด้วยว่าสมควรที่ถูกหลอกแล้วมันไม่เหมาะที่จะมาเป็นนางเอกดูแลหน้าตานะใช่ไหมออกข่าวกันมาว่าหนูโดนหลอกอีจริงๆมันสมยอม
อ๋อ
อ๋
แล้วพี่ดูแล้ว
อืม
อ
ไอ้การไอ้ไอ้คนที่บอก เป็นโมเป็นนักปั้นอะไรเดี๋ยวนี้มันง่ายมากทำ Facebook มาพิมพ์นามบัตรมาแล้วก็ถ่ายรูปกับมุกไปเจอพี่ก็ถ่ายรูปกับพี่ไปเจอพี่พจน์ถ่ายรูปกับหนูกันอะไรแล้วก็ไปอัพใน Facebook ว่า
อ๋อ
มันเป็นการเสริมสร้างเครดิตเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น
ครับ
ให้ให้ให้คนทั่วไปแล้วก็เสร็จแล้วก็หลอกเด็กว่าจะมาปั้นเป็นดาราจะเอามาทำนู่นทำนี่ถ่ายรูปและมีการเสียเงิน
ค่ะ
บางคนก็ต้องไปนอนด้วยไปดูอ่ะไป test สวนสัตว์กันในห้องลับอับตาไปแล้วประเภทอีนี่ก็โง่ไปคนเดียวอีชนีนี่ก็โง่ไปคนเดียวก็เสร็จควรจะเอาเพื่อนไปด้วยถ้าบอกประเภทไปคนเดียวอย่าไปนะพี่ว่าเราสามารถเอาพ่อเอาแม่เอาเพื่อนเอาพี่เอาน้องได้หรือเราตรวจสอบได้ว่าไอ้โมเนี่ยมันมีตัวตนจริงไหม
โง่ ตรวจ
ฝากได้เลยพี่
เออตรวจสอบ
ใช่
ฝากฝากถึงฝากถึงคนที่เขาอาจจะ
ได้ ฝากเลยพี่ฝากเลยเพราะว่าตรงนี้ถ้าเห็นมันไม่ชอบมาพากลเราแจ้งความจับได้เลยต้องระวังเลยนะเราอยากไปคือคือเราต้องจริงๆเราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราเหมาะที่จะเป็นอะไรว่าจะเป็นนางเอกเป็นโคโยตี้เป็นโคโยเตอร์เป็นอะไรเออตรงนี้แล้วเราต้องรู้ทันพวกนี้เพราะพวกนี้เขาจะมาทุกๆทุกแบบพี่ไม่โทษใครอ่ะพี่ว่าพอกัน
ฮะ เพราะว่าคนหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็อยากจะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง
นะแต่ในความคิดของพี่ เออใช่อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ชนิผู้หญิงผู้ชายก็โดน
อ่า
ผู้ชายมาร้องเรียนพี่เยอะลูกชายแบบเสียเงินเสร็จ
ผู้ชายก็โดน
โดนเกย์เอาไปฟันอีกแต่ผู้ชายก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่มันก็ไม่สมควรบางที
ค่ะ
ครับ
นะมันต้องมันก็ทำให้เป็นตราบาปกับเด็กและทำให้วงการบันเทิงเสียด้วยว่านักปั้นโมเดลลิ่งก็เสียด้วยนะฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืมแล้วเหตุการณ์ไหนครับที่พี่เสียใจที่สุดในชีวิตการเป็นนักปั้น
ก็มีหลายๆเรื่องนะ
แรงแซ่บเวอร์ขนาดนี้ยังไม่ปล่อยให้ไปไหน พรุ่งนี้พี่อุ๊บมาเฉลยแน่นอนว่า ดาราอักษรไหนใช้เต้าไต่พรุ่งนี้ห้ามพลาด
จะถามพี่อูครับถึงกรณีของขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยก็แล้วคุณอ้ำพัชราภา
ครับ ได้ครับ อ่าดวงนางอ่ะอาภัพผู้ชายแต่คนที่จะอยู่กับนางได้ก็ต้องทนทนนางให้ได้นะ
มีเด็กในสังกัดของพี่ฉีกขอฉีกสัญญา
เซ็นเป็นพระเอกช่องแล้วปรากฏว่า เขาไปทำชะนีท้องอีผู้จัดการบางตัวก็แสบสันเหมือนกันหนูก็เจอใช่ไหมล่ะประเภทสูบอีพวกนี้ทำนาบนหลังควายเอ้ยทำหลังถังหลังคนอาวาแหวนก็พี่ก็เคยดูแลเขามาระยะหนึ่งเอ้า
ใช่
อ่า
<laughs> ก็คนนี้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อคนนี้
ก็ก็ยังเป็นนางเอกเรื่องหนึ่งแต่นี้ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเพราะว่าน้องก็มาสารภาพ